ใช่ไหมคะ แต่คราวนี้อย่างที่แก้วเคยเล่าประวัติของแม่หมูตัวนี้ที่ว่า ท้องแรกคลอดลูกได้ 12 ตัว แก้วจำได้แม่นขึ้นใจเลยค่ะ พอวันที่ 5 กุมภาที่ผ่านมาของปีที่แล้วนะคะ คือเจ็บขา แม่หมูเกิดอาการเจ็บขาในขณะที่ว่าให้นมลูก ตอนนั้นลูกอายุได้ 22 วัน คราวนี้ เราก็เห็นว่าช่วงหัวค่ำใช่ไหมคะ ก็ให้พ่อมาฉีดยาแก้อักเสบให้ เราก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นหรือเปล่าอะไรยังไงเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้จับลูกพากนะคะ ปรากฏว่า พอตกประมาณ ตีหนึ่งตีสองเนี่ย ได้ยินเสียงลูกหมูร้องอีดอาดอีดอาดผิดปกติแล้ว ก็เลยเข้ามาดูในคอกแม่หมู ปรากฏว่าแม่หมูลุกขึ้นไม่ไหวแล้ว ลูกหมูก็ฟัดนมแม่ คือก็นอนท่านี้ค่ะ ให้ลูกกินนมโดยที่ตัวเองลุกขึ้นไม่ไหว ก็คือปรากฏว่าเราก็ต้องพากตั้งแต่คืนนั้นเลย คือคืนของวันที่ 6 ใช่ไหมคะ ค่ะ 6 กุมภา แล้วก็พากลูกตั้งแต่ตีสองเลยค่ะ พากไปอยู่คอกหมูขุนเลย เพราะด้วยที่ว่าแม่ มีอาการเจ็บขาลุกไม่ขึ้น ก็ทำให้เราต้องทำให้แก้วเนี่ยค่ะ ต้องดูแลรักษาเป็นกรณีพิเศษเลยค่ะ ตอนแรกก็ทำ คือ แม่หมูไม่ยอมลุก แล้วก็ไม่ยอมกิน สิ่งที่แก้วทำได้ก็คือป้อนข้าว ป้อนน้ำ อยู่ประมาณ 1 เดือนเต็ม คือป้อนเช้ากลางวันเย็น คือป้อนเริ่มแรกก็คือได้ทีละหน่อยทีละหน่อยอะค่ะ ใช้ ขวด เป๊ปซี่ ค่ะ ตัดแล้วก็ กรอกปากได้วันละนิดวันละหน่อยอะค่ะ ก็ยังโอเค ให้เพื่อให้เขาพอได้มีแรงถึงแม้เขาจะลุกขึ้นไม่ได้นะคะ พอได้ประมาณ 1 เดือนปุ๊บ เขาก็จะเริ่มมีการชันขาขึ้น คือพัฒนาการเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่ง กินเอง จากในรองเนี้ยค่ะ พอเริ่มกินเองเราก็โอเค ปล่อยให้เขากินเองอะไรเอง ก็อยู่ ระหว่างการรักษาตัวเองประมาณ 3 เดือน ถึง 3 เดือนกว่า จนกระทั่งแก้วก็มองว่าโอเคนะลองดูสิลองผสมเทียมดูว่าจะติดไหมอะไรไหมเพราะในใจแก้วคิดอยู่แล้วว่า สวัสดีค่ะ คุณชมพู่กับมะนาวนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็จะมาเล่าประวัติแม่หมูตัวนี้นะคะ ย้อนหลังถึงเรื่องเหตุการณ์ของประวัติแม่หมูตัวนี้ คือแม่หมูตัวนี้แกต้องพูดก่อนนะคะ ทำไมถึงท้องที่2 เพราะว่าปกติเนี่ยค่ะ นี่รุ่นเดียวกันนะคะ คอกพี่น้องคอกน้องกันนะคะ อันนี้คือคอกที่3นะคะ อันนี้ทำไมถึงได้2คอก เพราะว่าเกิด ขาเจ็บ พอขาเจ็บปุ๊บ แกต้องทำการรักษา ช่วงที่ทำการรักษาอยู่ประมาณ 3 เดือนกว่าถึง 4 เดือนนะคะ ก็เลยทำให้ ไม่สามารถ ผสมเทียมปล่อยให้มีลูกได้ใช่ไหมคะเพราะทำการรักษาอยู่ตอนนั้นแก้วก็คิดอยู่ในใจว่า มันเป็นความผิดพลาดของเราถ้าเกิดคืนนั้นแก้ว ไม่ชะล่าใจหรือคิดเยอะให้มันมากกว่านี้คือพากลูกหมูตั้งแต่ คืนนั้นเลยอะค่ะช่วงหัวค่ำที่เราเห็นแม่หมูขาเจ็บ ก็คงจะทำให้เขาไม่ต้องบาดเจ็บถึงขั้นเดินไม่ได้ พอเราไม่พากปุ๊บแกก็ต้องนอนท่านี้ให้ลูกกินนมโดยที่ตัวเองลุกไม่ได้พอลุกไม่ได้ปุ๊บ เท่ากับลูกฟัดนมทั้งคืนนะครึ่งคืนกว่าค่ะประมาณตี 2แกต้องลุกขึ้นมาพอได้ยินเสียงทั้งแม่หมูลูกหมูร้องกันให้เจี๊ยวจ้าวก็ผิดปกติแล้วก็ลุกขึ้นมาดูเห็นแล้ว แม่หมู ลุกขึ้นไม่ได้ ก็เลยต้องจับลูกหมูตอนนั้นมีอยู่12ตัวนะคะพากเลยค่ะพากลูกหมูตั้งแต่ตี 2เข้าไปที่คอกหมูขุน แล้วก็แม่หมูก็ไม่ยอมลุกนอนอยู่อย่างเงี้ยค่ะนอนอยู่อย่างเงี้ยนอนซมแก้วก็ทำยังไง แก้วก็เลยใช้วิธีการ เอาพาไปดูอุปกรณ์หน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คืออุปกรณ์ช่วยเขานะคะ แก้วจะเอาตัวนี้ค่ะกรอกข้าวน้ำ แล้วก็กรอกน้ำ เพราะเขาไม่ยอมลุกขึ้นมานะคะเนี่ยคือข้าวน้ำแก้วที่บ้านแก้วจะเลี้ยงข้าวกล้องต้มผสมกับรำให้หมูกินแต่ช่วงหมูบาดเจ็บนะคะหมูจะไม่กินรำก็จะกินแต่ข้าวน้ำแก้วก็จะป้อนนะคะตอนแรกก็ป้อนหน่อยนึงเพราะเขาไม่ยอมกินป้อนทีละหน่อยค่ะจับอ้าปากแล้วก็เทหกบ้างอะไรบ้างเราก็ต้องยอมทำใจค่ะเพราะ ถ้าเกิดการไม่กินข้าวนั่นหมายความว่าแม่หมูจะกำลังตกลงตกลงตกลงจนกระทั่ง ไม่มีแรงแล้วก็จะตายไปอะค่ะเราก็ต้องทำการป้อนเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ป้อนกล้วยป้อนหยวกกล้วยสารพัดอะค่ะที่จะทำให้เขาพอได้มีแรงถึงแม้เขาจะกินไม่มากใช่ไหมคะก็ไม่เป็นไรเราอาศัยเราขยันป้อนค่ะก็ทำการรักษาประมาณ3เดือนกว่า4เดือนก็คือช่วงที่ทำการรักษาเขาไอ้คอกพี่ห้องน้องก็ท้อง นี่ ก็เลยท้องแล้วก็มีลูกไปเท่ากับว่าก็เลยช้ากว่าเขา1คอกคือแม่หมูตัวนี้จะถามว่าในใจแก้วตั้งปณิธานไว้แล้วว่าถึงแม้ว่าแม่หมูตัวนี้จะคลอดลูก จะตั้งท้องได้หรือไม่ได้ แก้วก็จะเลี้ยงเขาไปแบบนี้เพราะถือว่า ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมาจากแก้วคิดน้อยคิดไม่เยอะทำให้เกิดการสูญเสีย ทำให้แม่หมูต้องบาดเจ็บแก้วก็เลยตั้งว่าโอเค พี่แค่เลี้ยงหมูผมเลี้ยงลูกหมาค่ะคุณล็อก <laughs> ค่ะเลี้ยงหมา พี่ก็เลี้ยงทั้งหมาทั้งหมูทั้งไก่ทั้งแมวเลยนะคะที่บ้านนี้คือสรรพสัตว์ค่อนข้างจะเยอะค่ะโอเคค่ะมาเล่าต่อนะคะคราวนี้แก้วก็ลองดูเห็นเขาเริ่มพอเดินได้จะถามว่าเดินได้อะไรได้ลุกขึ้นเองเนี่ย ก็ แต่ถามว่าไม่เต็มร้อยนะคะ ก็จะมีขาเขาก็จะชิ่งๆแปรๆหน่อยค่ะ เวลาลุกอะไรเงี้ย แก้วก็ลองเห็นเขาเป็นสัตว์ก็ผสมเทียมไป ก็ผสม2รอบนะคะ รอบแรกคือวันที่27เดือน8ของปีที่แล้ว ปรากฏว่าไม่ติด ก็ผสมอีกทีคือวันที่18เดือน9คราวนี้ปรากฏว่าติด ก็แก้วลุ้นมากเลยว่ามันจะมีปัญหาไหม จะคลอดได้ไหม จะมีปัญหาเหมือนคราวที่แล้วไหม โอเค ปรากฏว่าคลอดได้ โอ้โห ดูตัวนี้สิคะ ช่วยก่อน ช่วยก่อน ปรากฏว่าคลอดได้ โอ้โห คอยชั่วหน่อยตอนแรกเห็น เพราะว่าเขามีอาการตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ กระสับกระส่ายแล้ว แต่บีบนมดูโอเค ยังไม่มีน้ำนม ก็เลยคิดว่ายังน่าจะเป็นการเจ็บเตือน พอจนกระทั่ง เมื่อเช้านี้ให้ข้าว ปรากฏให้ข้าวแค่นี้นะคะ ไม่ลุกขึ้นมากิน ก็รู้แล้วแหละ อาการของ เจ็บท้องเริ่มเกิดขึ้นแล้ว จนกระทั่งก็คอยดูเขาเรื่อยๆค่ะ ว่าเขาจะคลอดไหม จนกระทั่งประมาณตีสาม บ่ายสามดิ บ่ายสาม คลอดลูก พอคลอดลูกปุ๊บ เราก็ต้องคอยดูคอยอะไรค่ะ นางสารตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ย คือเขาล้างลาจากการไม่ได้ท้องมารอบหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วทำให้ เวลาคลอดแล้วเขาเจ็บ พอเจ็บปุ๊บ เขาน่าจะลืมตัวค่ะ แหวงลูก เห็นไหมคะ กัดลูกเห็นไหมคะ เป็นแผลสองข้างเลย แหวงลูก เนี่ย แก้วทายาให้แล้วค่ะ แล้วก็ฉีดยาแก้อักเสบให้แล้ว ฉีดยาแก้อักเสบให้แล้ว น่าสงสารค่ะ แต่ถามว่าตอนแรกในขนาดแก้วอ่ะ เป็นคนที่ดูแลค่ะ เขาไม่เคยแว้งใส่แก้ว ก็คือนิ่มนวลกับแก้วมา เพราะว่าเขาน่าจะรู้ค่ะ เหมือนเขารับรู้ได้ว่าแก้วเลี้ยงเขาด้วยความรัก แล้วก็ดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำมาตลอดช่วงเวลาที่เขาเจ็บปวดใช่ไหมคะ เขาไม่เคยเหมือนดุดันใส่แก้ว จนกระทั่งคลอดวันเนี้ยค่ะ ดุดัน เกรี้ยวกราดด้วยความเจ็บปวดของเขา เราก็เข้าใจนะคะ เขาก็กระฟึดกระฟัดเนี่ย ปรากฏที่ได้ก็คือเนี่ย ลูกหมูได้แผลเลยค่ะ เขาแหวงลูก ด้วยความเจ็บของเขาอะค่ะ เราก็เข้าใจ แก้วก็คิดอยู่ โอ้โห แล้วอย่างนี้จะให้ลูกกินนมไหมเนี่ย ถ้าไม่ให้ลูกกินนมก็งานเข้างานใหญ่เลยอะค่ะ เพราะว่าลูก10ตัว ถ้าคุณไม่ให้ลูกกินนมเนี่ย ลูกก็จะอยู่ไม่ไหวนะคะ แล้วก็แม่หมูตัวอื่นก็ เราก็ไปอาศัยเขากินนมไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันคนละไซส์ แล้วก็ เกิดก่อนต้องหลายวัน อันนี้เป็นลูกหมูอ่อนไปแย่งนมเขาก็ไม่ได้ เพราะเขาจะมีเต้าประจำของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ แม่ตัวอื่นๆนะคะ เราก็ใจคอไม่ดีเลย แล้วประกอบกับว่าตอนนั้นรกยังออกไม่หมดนะคะ รกเริ่มออก เราก็ ไปกินข้าว พอประมาณ2ทุ่มกว่าเกือบ3ทุ่มเข้ามาดูอีกรอบนึง รกก็ออกมาแต่ออกยังไม่หมด แก้วก็ลองลูบนมเขาดู อ่ะ ก็โอเค เขาก็ขยับเขยื้อนนมให้ลูกให้อะไรเงี้ย เราก็รู้แล้วแหละ เขาน่าจะ น่าจะมีความรักลูกแล้ว เริ่มเกิดอาการความรักลูกขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของเขาที่ว่าเขารักลูก แต่คราวนี้ด้วยความเจ็บความปวดจากการคลอด มันเลยทำให้เขาแว้งลูกโดยเหมือนไม่รู้ตัว ทำลูกโดยไม่รู้ตัวค่ะ ก็เรียกลูกกินนมอะไรค่ะ เราก็โอเค รอดตัวไปค่ะ ไม่ต้องฉีดยา โอ้ย ต้องคอยดูตัวนี้นะคะ น่าสงสารเหลือเกินนะคะ บาดแผลที่แม่ฝากไว้ช่วงคลอดอะค่ะ คือช่วงนั้นแก้วพาแม่ไปซื้อกับข้าว พ่อก็เลยทำดูแลเรื่องการคลอด แล้วเอาไม่ทัน พอมันหลุดจากตูดปุ๊บมันสะบัดตูด แล้วก็เอาปากแหว้งกัดลูกอะค่ะ ก็เลยได้บาดแผลมา2แผลเลยค่ะ เราก็ต้องคอยดูนะคะ แก้วก็ต้องคอยดูอะค่ะ ถามว่าอย่างน้อยก็โล่งใจแล้วค่ะ คือไม่น่าเชื่อว่าหมูที่เราก็ทำใจนะคะว่าอาจจะไม่สามารถมีลูกได้อีก เพราะด้วยการที่เขาบาดเจ็บขาเราก็คิดหนักนะคะ ช่วงที่จะคิดว่าจะให้ผสมเทียมดีหรือไม่ดี เพราะว่าด้วยขาเขาขาหลังขาซ้ายค่ะ เขาไม่ปกติเดินยังชิ่งๆ เวลายืนเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดหนัก เพราะว่าถ้าท้องปุ๊บน้ำหนักตัวก็ต้องมากขึ้น กำลังขาเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับไหวไหมอะไรไหวไหม มันหลายๆอย่างนะคะ พอสรุปว่าลองดู ลองให้เขาผสมเทียมดู เราลองผสมเทียมดูโอเค ก็ถือว่าผ่านคลอดลูกเองได้ แล้วก็มีความรักลูกเหมือนเดิมเลย คือช่วงแรกอาจจะเฟียดกระฟาดช่วงคลอดอะค่ะ ถึงได้กัดลูก น่าจะเป็นความเจ็บปวด แล้วก็ลืมตัวเลยทำลูก พอได้สติ ก็รักลูก ความเป็นแม่นะคะ เรียกลูกกินนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะ ถือว่าเป็นหมูตัวสุดท้ายของไตรมาสที่3นะคะ คือเท่ากับว่าไตรมาสที่3แก้วผสมหมูมีหมูอยู่8แม่ ตอนนี้คลอดหมดแล้วนะคะ คลอดหมดแล้ว นี่คือตัวที่8นะคะ ของไตรมาสที่3ก็ได้มา10ตัว ก็ทั้งหมดถ้าเกิดณตอนนี้นะคะ ลูกหมูกับแม่หมู8ตัว แล้วก็ลูกหมูที่ได้มามีทั้งหมดของเก่าคราวที่แล้วมันได้57อันนี้ได้อีก10ก็เป็น67ตัวค่ะ แม่หมู8ได้ลูกมา67ตัว ก็ดูกันไปค่ะ ดูแลกันไป ขุนกันไปค่ะ ที่บ้านเราขุนเองนะคะ ไม่ได้ปล่อยลูกหมูค่ะ ไม่ได้ปล่อยหรือขายลูกหมูนะคะ จะทำการขุนเอง เลี้ยงเองขุนเองอะค่ะ เพาะเอง เลี้ยงเอง ขุนเองค่ะ แต่ไม่ได้เชือดเองนะคะ ที่บ้านไม่ได้เชือดหมู ไม่ได้มีเขียงหมูเองอะไรค่ะ ค่ะ ก็เป็นความดีใจ เป็นความดีใจ ก็อยากเล่าสู่กันฟังว่า ไม่ท้อค่ะ ถึงแม้ว่าแม่หมูจะบาดเจ็บ แล้วต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษมากมายขนาดไหน เราก็ดูแลค่ะ เราก็สุดท้ายแล้วเขาก็ให้ลูกมา10ตัว แล้วก็ยังมีความรับรู้แต่ต้องบอกส่วนหนึ่งว่า เหตุผลของการคราวที่แล้วที่ลูกหมู ที่แม่หมูเจ็บแล้วเราไม่ยอมช่วยแกก็คือแก้วไม่ได้กั้นคอกก็คือให้เขาอยู่กับแม่คอกแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่คือสภาพคอกนะคะพื้นที่แค่นี้กับลูกหมู12ตัว มันก็ถือว่าคับแคบค่ะ พอด้วยเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นมันเลยทำให้เรารู้ว่าเราต้องกั้นคอกเพื่อให้ลูกหมูวิ่งออกมาข้างนอก เห็นไหมคะ เรากั้นคอกกว้างเลยค่ะ เพื่ออะไรให้ลูกหมูมีพื้นที่ในการวิ่งเล่นแล้วก็ จะได้มีการผสมข้าวผสมอาหาร ขยำกล้วยให้กินนะคะ เป็นการช่วย ให้ แม่หมูได้เบาขึ้นเพราะว่าลูกหมูยิ่งโตยิ่งกินนมเยอะพอกินนมเยอะปุ๊บ มันก็ไป กระฟัดกระเฟียดกับแม่มันใช่ไหมคะแม่มันก็การกินแม่ยังเท่าเดิมแม่ไม่ได้กินเยอะกว่าเดิมนะคะ ช่วงคลอดแม่จะกินเยอะกว่าเดิมแต่บางวันก็เบื่ออาหารกินได้น้อยลงมันก็คือเป็นสภาพปกติของแม่หมูท้องอะค่ะแม่หมูท้องที่มีลูกแต่ช่วงท้องกินเก่งแต่พอหลังคลอดจะมีกินเก่งบ้างแล้วก็ไม่กินไม่เก่งบ้างเป็นบางวันเป็นครั้งคราวค่ะนี่ก็คือเหตุผลว่า เราเลยทำการกั้นคอกเพื่อว่าให้ลูกหมูมีพื้นที่ในการวิ่งเล่นนะคะ ก็อยากจะเล่าสู่กันฟัง ในอีกมุมหนึ่งที่เราได้เจอนะคะโอ้โหดูลูกหมูตัวนี้สู้ชีวิตมากเลยนะคะขาเจ็บโดนแม่ไอเนี่ยค่ะ โดนแม่แหวงกัดแต่เขาใจสู้แต่นี้ฉีดยาไปแล้วนะคะเดี๋ยวจับไปกินนมก่อน หลุดโผหลุดโผ โอ้ยน่าสงสารค่ะ แต่ตัวไม่เล็กนะคะตัวไม่ได้เล็กแต่ เขามีบาดแผลค่ะสู้ตัวอื่น ในการแย่งกินนมลำบากต้องคอยจับดูอะค่ะ ก็ ถือว่าจบอย่างสวยงามนะคะสำหรับแก้ว ได้ลูกหมู10ตัวนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะว่าไอตัวที่สมบูรณ์ดันได้4ตัวแม่หมูก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะได้4ตัวที่เล่ากันไปคลอดมาราธอนคือเลี้ยงอ้วนเกินไม่ยอมลดอาหารไอตัวนี้เราก็ถือว่า แก้เกมได้มา10แต้มก็โอเคแล้วค่ะดีใจค่ะ ก็ เป็นการเล่าสู่กันฟังกับของประวัติแม่หมูตัวนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมแล้วกดถูกใจให้ทั้งหมด6ท่านแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคอมเมนต์นะคะค่ะ วันนี้แก้วก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบก็กดถูกใจได้นะคะแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะวันนี้แก้วบ้านพอใจเกษตร ไปก่อนนะคะ